แค่ไหนท่านผู้ชมครับ ชมแล้วอย่าลืมไปชมต้นฉบับเขาด้วยนะครับเนาะหลายคนจำเสียงเขาได้แน่นอนถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปฟังไปชมพร้อมกันไป
ในส่วนปัญหาตอนนี้นะครับที่ผมดูอยู่นะครับเริ่มมีกระแสมากๆก็คือเรื่องของทนายคนใหม่ที่เข้ามากับ ท่านทนายอุทัยนะครับก็ทีแรกเองผมเห็นนะครับผมเห็น ท่านทนายอุทัยเปิดตัวทนายท่านนี้มีการไลฟ์สดก่อนที่จะเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ผมเองก็มีความคิดว่า อืมอะไรอย่างเงี้ยก็คือในความคิดของผมอ่ะมันมันไม่ใช่เวลาที่แบบว่าเหมือนว่าจะนำคนอ่าเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่นะครับผมคิดครับผมคิดแต่ว่าผมเองก็ไม่อยากจะพูดแล้วก็ไม่อยากจะอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรมากแต่ครั้นี้ผมก็รอดูอยู่จนถึง วันที่ท่านทนาย อ่าพากันเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อ่าคราวนี้หลังจากไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ประเด็นที่เกิดก็ร้อนแรงมากนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เป็นข่าว
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
อยู่ตามหน้าช่องต่างๆตอนนี้นะครับก็คือ
มาพาไปดู
ทนายคนใหม่ที่ไปด้วยเนี่ยนะครับ
พ่อ
เท่าที่
คุณก๊อกก๊อกนิวหรือพ่อพงนี้แหละค่ะ
ทุกคนดู ทุกคนเห็นนะครับ
ไปดูด้วยกันนะ
ทนายท่านนี้
เพื่อนเล่า
อาจจะเป็นคนที่แบบตรงๆแรงๆนะครับพูดแล้วดูจริงจังมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับก็ได้มาวิเคราะห์ถึงเรื่องคดีนะครับ
ข่าวของ ท่านทนาย ฟังไปฟังด้วยกันนะคะ ไปฟังกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
ผมเองได้ดูคลิปนั้น
แล้วก็ไปดูต้นฉบับของ
แรกๆเลยผมเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ
ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะคะ
เพราะว่าเขายังเข้ามาใหม่
อย่าลืมนะคะ
แล้วเขาก็แบบว่า
ไปดูต้นฉบับให้ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะคะ
พูดอะไรที่แบบมันมันลึกเกินไปนะครับบางครั้งนะครับ
คุณก๊อกก๊อกนิวนะคะไปดู ให้เยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ไปดู
ก็ อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของเอฟซีที่เอฟซีพตนะครับ
เชฟยันสกิดข่าวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตาม เชฟยันสกิดข่าวแล้วก็
แต่ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนที่เข้ามา
ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะคะไปดูกันให้เยอะๆนะคะ
ถ้าเข้ามาตั้งแต่แรกๆนะครับ คนแบบนี้จะได้ใจมากสำหรับ
แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม
เอฟ ซีพตนะครับคือจะได้ใจ
ทีมงานสกิดข่าวด้วยนะคะ
เพราะว่าเขากล้าพูดนะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
กล้าพูดนะครับในสิ่งที่แบบว่าอ่าที่ตัวเองคิดออกมาในมุมที่อ่าไม่ทำร้ายลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ใจ เอฟ ซี ไปเลยถ้าใครมาในลักษณะนี้ก็จะพุ่งนะครับนะครับจะยอดพุ่งมากแล้วก็คนก็จะติดตามเยอะแล้วก็ ทำให้อ่ายูทูบเบอร์ที่เกิดในลักษณะเนี้ยมีความกล้าขึ้นนะครับแต่คราวนี้ในส่วนของทนายท่านนี้ที่เข้ามาในมุมมองผมก็คือท่านตั้งหน้าตั้งตาจะมาทำ YouTube อย่างเดียวเลยนะครับมาทำ YouTube นะครับคือ ที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็เพราะว่า คลิปนะครับ คลิปที่ท่านทนายอุทัยออกมาพูดถึงนะครับ ออกมาขอโทษนะครับทีมงาน ทนายธรรมรังสีนะครับ ท่านทนายอุทัยก็ได้พูดประมาณว่า อ่าถ้าลบคลิปอย่างเงี้ยผู้ติดตามก็จะหายอย่างเงี้ยครับคือ มันมันเป็นการที่แบบว่าเราห่วงห่วงตัวเองมากเกินไปมากกว่าอ่า ภาพพจน์โดยรวมอ่าเรื่องที่มันกระทบต่อหลายๆคนนะครับจริงๆแล้วการที่เราลบคลิปนะครับการทำ YouTube ถ้าเราลบคลิปออกไปเนี่ยผู้ติดตามที่มาจากคลิปนั้นน่ะมันจะไม่หายเลยนะครับ มันจะยังอยู่แต่ว่าถ้าเราลบคลิปเนี่ยเวลาของช่องที่จะอ่า เอาไป
วัน